สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาทองคำกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ ทองคำประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 อัปเดตล่าสุดณเวลา 12:57 นาทีนะครับ ราคาทองคำปรับราคาขึ้น 50 บาท ซึ่งราคาทองคำแท่งนะครับ ราคาซื้ออยู่ที่บาทละ 27,100 บาทนะครับ ส่วนราคาขายก็จะอยู่ที่บาทละ 27,200 บาทนะครับ สำหรับราคาทองคำรูปพรรณนะครับ ราคาทองรูปพรรณจะอยู่ที่ราคาบาทละ 26,605 บาท 80 สตางค์นะครับ ส่วนราคาขายนะครับก็จะอยู่ที่บาทละ 27,700 บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ